ต่อมาก็คือ Probiotics ในร่างกายเนี่ยมันจะอยู่ได้เนี่ยมันจะต้องมีอาหารสำหรับตัวมันเองด้วยนะคะก็คือเธอจะต้องกิน Prebiotics ด้วยจ้ะ Prebiotics คือใครที่ตั้งใจอยากจะเพิ่ม Probiotics ในร่างกายแล้วสิ่งที่จะต้องรู้ก็คือเธอก็ต้องจำกัด สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราคุยกันในเรื่องของ ห้า ข้อที่ต้องรู้ก่อนการกิน Probiotics นะคะใครที่ยังไม่รู้จัก Probiotics เนี่ยก็เกริ่นให้ฟังนิดนึงนะคะมันเป็น microbiome นะก็คือเชื้อจุลินทรีย์นี่แหละนะคะที่แบบอยู่ในร่างกายของเรานะแล้วก็ปกติแล้วเนี่ยจุลินทรีย์ในร่างกายของเรามันจะมีทั้งตัวที่ก่อผลดีแล้วก็ทำให้เกิดโรคนะแต่ว่าไอตัว Probiotics เนี่ยนะคะมันจะเป็นเชื้อจุลินทรีย์ตัวที่ก่อผลดีกับร่างกายหลายๆเรื่องมากปกติแล้วเนี่ยนะคะ microbiome หรือว่าจุลินทรีย์ที่มันอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยมันอยู่ทุกที่เลยนะแต่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ในลำไส้พูดถึงว่าในลำไส้เล็กนะในกระเพาะอาหารในปากของเราเนี่ยมีแบบทั้งหมดเลยแต่ละที่ก็จะมีปริมาณและชนิดของเชื้อที่แตกต่างกันไปนะคะและแต่ละที่เนี่ยมันก็จะมีทั้งเชื้อจุลินทรีย์ตัวที่เป็นประโยชน์กับร่างกายกับตัวที่ก่อโรคเนี่ยแตกต่างกันไปนะคะตัวที่ควบคุมสมดุลนะของจุลินทรีย์พวกนี้มีหลายอย่างนะมีตั้งแต่ในเรื่องของ พี เอช นะ พี เอช ก็คือความเป็นกรดด่างนะรวมถึงในเรื่องของอาหารการกินที่เรากินเข้าไปด้วย รวมถึงในเรื่องของยาต่างๆที่เรากินเข้าไปด้วยนะคะวิตามินต่างๆมีผลหมดเลยการกินน้ำมากน้อยหรือว่าการบีบตัวของลำไส้มากน้อยทุกอย่างจะมีผลต่อทั้งชนิดปริมาณของจุลินทรีย์นะที่มันอยู่ในระบบทางเดินอาหารของเราหมดเลยนะคะทีนี้ประโยชน์ของจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้มีอะไรบ้างมีตั้งแต่หนึ่งก็คือทำให้สุขภาพลำไส้เราแข็งแรงก็คือมันจะทำให้พวกเยื่อบุต่างๆของผนังลำไส้ของเราเนี่ยนะคะมันทำหน้าที่ในเรื่องของการดูดซึมสารอาหารใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันแข็งแรงเนี่ยมันก็จะทำให้สารอาหารนะถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีแล้วก็ป้องกันเชื้อโรคมันก็เลยมีผลโดยตรงต่อในเรื่องของภูมิต้านทานของร่างกายเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึงว่าทำยังไงอ่ะฉันอยากจะแข็งแรงสิ่งแรกควรที่จะนึกถึงเลยคือเรื่อง gut health นะคะ gut health ก็คือจุลินทรีย์ในลำไส้ของเรามันจะต้องสมดุลก่อนเลยนี่คืออันที่หนึ่งนะคะอันที่สองก็คือช่วยในเรื่องของการสังเคราะห์วิตามินมีวิตามินหลายตัวมากนะที่จะต้องอาศัยจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราเป็นตัวสร้างขึ้นมาถ้าไม่มีจุลินทรีย์ในลำไส้หรือจุลินทรีย์ในลำไส้แบบตายเรียบอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีผลต่อในเรื่องของการสร้างวิตามินนะคะหรือบางคนมีการผ่าตัดลำไส้ทำให้ เสียสมดุลของจุลินทรีย์ไปหรือผ่าตัดกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทำให้จุลินทรีย์บางชนิดเนี่ยมันหายไปซึ่งมันก็จะมีผลกระทบกับในเรื่องของการสร้างวิตามินทันทีเลยนะคะอันที่สามมันเป็นตัวที่สำคัญในเรื่องของระบบเมตาบอไลต์นะของน้ำดีในร่างกายมันก็คือคอเลสเตอรอลใช่ป่ะตับเป็นตัวสร้างน้ำดีเนาะแล้วไปเก็บที่ถุงน้ำดีแล้วเวลาที่เรากินอาหารที่มันเป็นไขมันถุงน้ำดีมันก็จะบีบตัวไล่น้ำดีออกมาซึ่ง เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มันจะเป็นคอเลสเตอรอลมันก็จะเกิดการคลุกเคล้านะคะทำให้เกิดการย่อยไขมันแล้วก็การดูดซึมไขมันให้ร่างกายประโยชน์ที่ได้จากไขมันไปใช้ถูกไหมเราก็จะมีการดูดซึมกลับนะคะซึ่งกระบวนการพวกนี้เนี่ยมันจะต้องมีจุลินทรีย์ Probiotics เนี่ยเป็นตัว key สำคัญอยู่ในกระบวนการพวกนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่แบบมีปัญหาเรื่องของน้ำดีอยู่แล้วหรือใครที่แบบ metabolize ของน้ำดียังไม่เต็มที่ก็มีความจำเป็นที่เราก็จะต้องไปดูแลปัจจัยอื่นๆอย่างเช่น Probiotics เนี่ยให้มันสมดุลให้ให้มันไม่ขาดเอาง่ายๆนะต่อมานะคะประโยชน์อันที่สี่ของตัว Probiotics คล้ายๆกันก็คือว่าตัว Probiotics เนี่ยมันจะเป็นตัวที่สร้าง short chain fatty acid หรือว่าตัวกรดไขมันสายสั้นๆมันจะเป็นตัวที่เป็นสารตั้งต้นของในเรื่องของการผลิตพวกสารสื่อประสาทต่างๆนะเพราะฉะนั้นมันก็อาศัยจุลินทรีย์ในลำไส้นะคะในการผลิตพวกนี้นะซึ่งพวกนี้มันก็จะไปมีผลต่อการสร้างพวก neurotransmitter ในสมองด้วยนะส่งผลต่อในเรื่องของอารมณ์ของเราต่อมานะคะก็คือช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลกรดด่างในลำไส้ของเรานะคะพวกนี้มันก็จะส่งผลต่อในเรื่องของกระบวนการ metabolize แล้วก็การดูดซึมสารอาหารต่างๆด้วยนะจ๊ะอันนี้คือคร่าวๆประโยชน์โดยตรงที่แบบมัน action อยู่ในลำไส้ของเรานะอ่ะทีนี้เรามารู้กันบ้างว่าในการที่เราจะเลือกใช้ให้ Probiotics ในร่างกายของเราเนี่ยมันสมดุลอ่าแล้วก็ตัวที่ดีมันมากขึ้นอะไรบ้างที่เป็นปัจจัยสำคัญนะคะอันแรกจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราเนี่ยมันจะเจริญงอกงามนะอย่างแรกก็คือเราต้องไม่ฆ่ามันอะไรก็ตามที่เรากินเข้าไปมันจะมีผลต่อปริมาณแล้วก็ชนิดของจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราทั้งหมดเลยเช่นอะไรบ้างอันที่หนึ่งก็คือการกินยาฆ่าเชื้อมันจะไปฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ในลำไส้นะพวกเราโดยเฉพาะเชื้อแบคทีเรียบางทีมันเป็นพวก broad spectrum นะคะสรุปก็คือว่าในคนที่กินยาปฏิชีวนะเป็นเวลานานก็จะมีผลทำให้ลำไส้เราอ่อนแอลงจากการที่เสียสมดุลของพวกจุลินทรีย์ในลำไส้อะเนอะอันที่สองก็คือในเรื่องของยาลดกรดโดยเฉพาะการกินยาลดกรดเป็นเวลานานๆในกลุ่มของ proton pump inhibitor ที่มันจะไปยับยั้งการสร้างกรดในกระเพาะจริงๆแล้วอ่ะในวัยรุ่นตอนกลางเนี่ยเนาะเราควรที่จะเพิ่ม กรดเข้าไปด้วยซ้ำในคนที่แบบลดน้ำหนักทำ ไอ เอฟ หรือกิน low carb อย่างเงี้ยนะก็มักจะได้ยินหมอศรินพูดถึงในเรื่องของการกิน Apple Cider Vinegar เนาะซึ่งมันดีนะต่อมาก็คือ Probiotics ในร่างกายเนี่ยมันจะอยู่ได้เนี่ยมันจะต้องมีอาหารสำหรับตัวมันเองด้วยนะคะก็คือเธอจะต้องกิน Prebiotic ด้วยจ้ะ Prebiotic คือในกลุ่มของ ไฟเบอร์ต่างๆนะคะที่เรารู้จักกันก็อย่างเช่น fructooligosaccharide หรือ เอฟ โอ เอส นะ galacto-oligosaccharide หรือ จี โอ เอส พวกอินูลิน พวกนี้เป็นต้นอ่ะพวกนี้อยู่ในไหน ถ้าพูดถึงว่าในอาหารตามธรรมชาติอย่างเงี้ยเนาะอย่างเช่นนะ กล้วยหน่อไม้ฝรั่ง กระเทียมหอมเป็นต้นนะคะ ก็จะมีพวก Prebiotics และที่สำคัญใครที่ตั้งใจอยากจะเพิ่ม Probiotics ในร่างกายแล้ว สิ่งที่จะต้องรู้ก็คือ เธอก็ต้องจำกัดการกินขนมของหวานน้ำตาลลงด้วยนะคะ มันเป็นอาหารของพวกจุลินทรีย์ตัวที่ไม่ดีอ่ะต่อมา แล้วเราจะไปหา Probiotics มาจากไหน ถ้าเป็นแหล่งตามธรรมชาตินะคะ สิ่งที่ง่ายสุดเลยนะหนึ่งคือกินนัตโตะจ้ะกิมจิ แล้วก็พวกชีสเหม็นๆน่ะเอ่อนัตโตะของญี่ปุ่นที่เป็นกล่องเล็กๆอ่ะถ้ากินวันละหนึ่งกล่องเนี่ยก็เพียงพอเนาะมันมีนัตโตะไคเนส ป้องกันเรื่องของพวกหัวใจหลอดเลือดอ่าแล้วมันก็ยังมีวิตามิน เค ทู เอ็ม เค เซเว่น ด้วยนะ เออ แล้วในเรื่องของการที่จะทำให้ลำไส้ของเราอะเนาะมันมีสุขภาพที่ดี นอกจาก Probiotics ที่เราเติมให้กับร่างกายแล้วเนาะมันจะเพิ่มขึ้นได้ยังไงบ้างหนึ่งก็คือลดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มันนะ ให้อาหารที่ดีกับมัน ไม่ไป feed พวกศัตรู ไม่ไปให้อาหารศัตรูของ Probiotics นะก็คืองดน้ำตาลอะไรเงี้ยนะแล้วก็กิน Probiotics ที่ดีเข้าไปนะก็อยู่ในอาหารธรรมชาติหลาย ๆ อย่าง หลายคนอาจจะรู้จักในเรื่องของ supplement นะคะก็คือในกลุ่มของอาหารเสริมที่เป็น Probiotics ไปเลย แต่ว่าปัจจุบันนี้ Probiotics เนี่ยเวลาที่เขากินในรูปแบบอาหารเสริมเนี่ยนะคะเขาก็จะกินในรูปแบบของ synbiotics ก็คือ Probiotics ที่มันอยู่รวมกันกับ Prebiotics ก็คือมีตัวเชื้อและมีอาหารเลี้ยงเชื้ออยู่ในเม็ดเดียวกันอยู่ในถุงเดียวกันอยู่ในซองเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเขาก็จะเรียกว่าเป็น synbiotics ก็คือมันจะเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการใช้จุลินทรีย์ตัวดีให้พร้อมทำงาน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการกิน synbiotic แล้วเราจะไม่ต้องทำ สี่ห้า ข้อที่พูดมาก่อนหน้านี้นะ ก็ยังจะต้องงดพวกขนมของหวาน ยังจะต้องกิน Prebiotics อย่างสม่ำเสมออยู่เนาะเพื่อที่จะได้แบบให้จุลินทรีย์พวกนี้มันแบบเติบโตต่อไปได้อะไรเงี้ยนะในลำไส้ของเรานะแถมอีกหน่อยนึง เอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าเราจะทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยมันสุขภาพที่ดีจริงๆ พวกเราจะต้องมารู้จักการดีท็อกซ์ร่วมกันกับในเรื่องของการเพิ่ม Probiotics ในลำไส้ อย่างแรกก็คือว่าอาหารที่เรากินเนี่ยมันควรที่จะเป็นพวกอาหารที่เป็นออร์แกนิก อันที่สองก็คือดื่มน้ำให้มากจากทุกคน น้ำสะอาด แล้วถ้าจะให้ดีกว่านั้นคือดื่มน้ำด่างจ้ะเอ่อแล้วที่สำคัญก็คือว่าน้ำเนี่ยมันยังเป็นตัวดีท็อกไตของเราด้วยนะที่เพียงพออย่างน้อยวันหนึ่งก็ต้องมี สอง ลิตร สาม ก็คือกินอาหารในกลุ่มของ low glycemic index ก็คือในกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตที่มันไม่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเราพุ่งสูงขึ้นนะก็คือในกลุ่มของผักผลไม้ไม่หวาน หรือว่าในกลุ่มที่มันมีไฟเบอร์เยอะ เช่นพวกข้าวกล้อง หรือว่าฟักทองมันเผือกอะไรพวกนี้นะคะ ที่มันมีไฟเบอร์เยอะอะแล้วก็เป็นอาหารที่แบบไม่แปรรูป แล้วถ้าเป็นพวกสารเสริมอาหาร หรือสมุนไพรที่มาดีท็อกลำไส้ มันจะต้องเป็นกลุ่มของอัลคาลอยด์ที่แบบแดงๆเหลืองๆพวกนี้มันก็จะดีนะคะ แล้วก็ตัวกำจัดสารพิษอื่นๆอย่างเช่นพวกเคอร์คูมินอะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะเคอร์คูมินนี่ก็ได้เหมือนกัน โอเคนะจ๊ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันทุกวันจันทร์อังคารศุกร์กับหมอศรินนะจ๊ะบ๊ายบาย